มาเดินเล่นกันนะคะ อ่า ถึงลมจะแรง แต่ก็สดชื่น เติมพลัง เติมพลังนะคะ อยากไปเก็บเห็ดก็ไปไม่ได้เด้อ มืดๆครึ้มๆอย่างนี้ ถ้าเข้าป่า ก็มองหาอะไรไม่เห็นแล้วค่ะ ถ้ามีแสงแดด สวัสดีครับ มักซิม เอาอะไรมาเล่นเนี่ย คนดื้
สวัสดีครับ
อย่า สวัสดีครับ ทำดีๆ ทำดีๆดูเขาโยนอะไร
สวัสดีครับ
ย่าเจ้าชู้ติด ย่าเจ้าชู้นี่นะคะ ที่ว่าตีนตุ๊กแกเนาะ เขาแก่แล้ว ดู ฟังเสียงหัวเราะ
เอาละเอ๊ะเอ๊ะมีอะไรมีอันนี้
เมียไหน
มีดิ
มีนี่ย่าติด
ดูมีอีก
มีอีก
มีอีก
ย่าติดมามา
จะเอานั่นออกจะเอานั่นออก
เอาออกให้มามา
จะต้อง
แล้วก็เนี่ย
เอ๊ะ
ไป ไปดูม้ากันดีกว่าค่ะ
เอ๊ะจะเอาอีกออก
ช่วยมามาหน่อยเร็ว
หน่อยไม่รู้
ไม่รู้ คนอะไรขี้ดื้อจัง
เอ้ยดูคิด
<laughs> มักซิมหักครึ่งลูก ป้าป้ากันดุนฮาลับฮาลับเบเตอร์นี่กันอบ
Nee.
อะ
Voilà. Hier is hij. Hanker!
มาแล้
Zijn naam is Hanker.
ว ย่าอายเอ
Nee, die ga je opeten.
อุ้
Maar pas op, hij is elektrisch, hè?
ย ย่า
Die is een yam yam. Oh, dat is, dat is een ezel.
อ่ามาตัวเดียวนะคะ
Dat is een ezel.
ตัวนู้นมาแล้วมาแล้วเรียกลูก
Mama, dat is een ezel.
ไหน
Dat is een ezel.
ฮะหนู
Dat is een ezel.
ย่า
Ja, dat is een ezel, mama.
เอสลา อยู่ไหนมามาไม่เห็น
Ja, nee, niet de grijze, die daar, die e
อ่า โอเคปักแครอทปะ
Geef het.
เคปแครอทมา มุด
Eeuw, dat is job. Dat is job. Dat is job. Eeuw, dat is job.
ป๊าป๊าจุ๊บหน่อยป๊าป๊าจุ๊บหน่อย
Eh, dat is niet. Nou, you bij you bij job, you
เออ
you bij job. Ik ga gooien om de.
Nee, je moet dat niet gooien.
Maar de andere, waar is de andere?
Maar nee, die zullen wel komen.
Die komen nooit.
ไม่อ่ะตัวอื่นไม่มาก็ตัวนี้ให้กินตัวนี้ตัวเดียวพอ ตัวนี้สวย
Want dat zijn op.
ตัวนี้เหมือนตัวใหม่นะคะ เพิ่งเห็นครั้งแรกเนาะ
Eh, in de neus.
น่าจะเอามาใหม่
Oei,
มาแล้วเอาสีล้อสีขาวก่อนล้อสีขาว
ai. Oh, een kat. Ah, een kat.
หมากัดไม่ใช่หมานะ
Een kat.
<laughs> มักซิมโดนหมากัด
Een kat.
หมา มัน
Een kat jullie.
หมากัดนิ้วเอ้ย
Ik ga de ezel eten.
เอาไว้ให้อีก ตัว เอาไว้ให้อีกตัวลูก
Ezel. Ezel, kom je eten.
<laughs> สีเทาๆเรียกบอกเป็นลาเอเซนว่างั้น
Moet ik het gooien? Gooien.
เอเซ
Moet ik het gooien?
นชื่อเขาเหรอลูก อ
Eh.
ี
Eh. Eh.
Dit ขี้นั่นขี้ นั่นขี้
มามาทำอะไรนะ
นั่นขี้
มาขี่
นั่นขี้อีก
โอ้ย
เออขี้โอ้นั่นจะ Momo. Hello, Momo. Eh, my kid, no. I เจ็บ No.
ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะคะตัวนี้เป็นม้าใหม่ที่เพิ่งเคยเห็นนะคะ
เอาไหม มาเอาอยู่นี่ เอาอยู่นี่ โอเค here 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 อ่ะ
โอ้ยสวยงาม <laughs>
Ew.
คนตาขาว
Ew, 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 ew. ตามอยู่ไหน
ไหน
ตอนลูกบอร์โต
มาแค่สองตัวนะ อีกสามตัวไม่มา
มาik heb wortel go ik
ให้ป๊าป๊าหัก ให้
Papa, ik heb een wortel gevonden.
อื
Dat de wortel.
ม
Maar ik heb even zak houden. Ik moet dit in twee leggen.
ดูดูเขาตาม ดูเขาตาม
Oh, ik kan nog even. Oh. Oh. Oh.
มักซิมุทเวฮันเจเอ็น for เอ็น อะ
Kan je dat?
อุ้ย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 มาตีกัน
Wat?
อะ
Kan je dat, kan je dat ook in twee doen?
นี่นี่นี่ นี่
Want ik heb twee, dan kan jij ook één hebben en ik voor die twee.
มาร์ค นี่มาม่ามีอยู่อันนึงนี่
Oh, oké, okay, dank u. Eh, moet
อ่า วักกะรอรอ
Oké, ik heb, mooi. Ik voetballen.
นี
Sorry.
่
Sorry, hier, sorry.
มาแล้วทั้งสามตัวเลยนะคะ
Eh, die kleine.
ตัวใหญ่มาก
Hey, eh, niet eten, je. Hey, weg. Ja, goed gedaan, goed gedaan. Ik heb tanden.
<laughs> อ่าย่า
Tanden.
<laughs> ม้าเขาก็มีฟันสิ ไม่มีฟันจะกินได้ไง โอ้คุณลูกชาย
Aaien, ik wil aaien. Oh, joh. Naka.
<laughs>
Naka.
มันจะกัดมักซี่มาลูก
No, naka tenan.
เนาะ
Hey, Naka. No. Okay, you make it.
อยู่มากิน
You make it.
<laughs> ให้ตัวกลางลูก ตัวกลางไม่ได้กินเลย
Hier, hier, die is eeuw, beter.
ซื้อไว้เป็นถุงๆเลยนะคะตรงเนี้ยจะทางเดินไปโรงเรียนเนาะ
Hier is het beter. Nee.
อ่า ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะเอาไปไว้ที่อาจจะเป็นมีมีบ้านเนาะ
Wat?
มีโรงม้าอะไรอย่างนั้นเนาะ พอหน้าร้อนเขาก็จะมาปล่อยไว้ที่นี่นะคะ ลูกชายจะชอบมากๆ
Nu aaien.
เนี่ย
Nu aaien, papa, aaien.
ตัวใหม่คือตัวนู้นนะคะ สีขนสีขาวเนาะ
Meja, majab. Majab.
กับสีเทานี่คือมาใหม่เนาะ
Meja, majab, majab.
อ่ะไปจับไปจับไปจับ
You.
อายเยินไม่มีให้กินก็ไม่ให้อายเหรอ
Nee, je mag dat aaien als je wilt.
เอ้ย
Oh my. Meja, Meja, doe.
ไหนไหนดู ดิ
Meja, Meja, doe.
<laughs> หนูก็เอาขี้หญ้าสิลูก
Een chicken op mijn kind.
นี่ไงขี้หญ้าสดๆน่ะหนูต้องไปดึงหญ้าเขียว
Kia.
มัก
Auw. Kia. Oh. Oh, น้ำกิน โอ้นี่นี่นะจ๊ะ
<laughs>
โอ้
ม้า งามนะ
Weet je wat? Eén op je. Eén op.
นี่มาเอาตรงนี้
Eén op.
ถอน แครอทหมดแล้วนะคะ
Eén op.
หยิบมาห้าชิ้นหกชิ้น
Yada. What?
ได้ดา
Yada. Dat is nou Yada.
ไหนม้าตัวไหนชื่อยาดา <laughs> มีม้าชื่อยาดาด้วยนะพี่น้องจ๋า <laughs> โอเค ลมแรงมากเลย
Nakin! Oh God, come on, he's my nose.
นี่ไม่ทำไม่ไปแกล้งม้า นี่มักซิม เอาไม้ไปจี้จมูกม้านะ <laughs> คนดื้อ คนดื้อ
Yeah.
อันนี้อ่ะ
Yeah.
เอเตอ
No, sometimes I know
ไม่กิน
<laughs> Iya, en die twee daarachter, die heb ik gekeken.
อ่าฮะ ตัวนู้นเขาไม่มามันหมดแล้วนี่ เรามีแครอทมาหน่อยเดียวนะคะ
Gewoon, boy. Nee, dank je.
อุ้ย
Doe, doe, dank je.
<laughs> เดี๋ยววันหน้าเราเอามาใหม่เนาะ
Wist je?
เอาถุงใหญ่ๆเลยนะคะ มีห้าตัว ตัวนี้งามมากเลยยายจ๋าชอบตัวนี้นะคะ มาใหม่ ขนสวยจ้ะ